สวัสดี
ไง
มีอะไรช่วยเปล่า
นายให้ผลฉันได้ไหมอ่ะฉันจนไม่น่าถามเลยให้เขาเวลไหมถึงเวล30
ได้สิ แต่นายต้องเลเวล30โอเคหรือเปล่า
โอเคฉันเวลอีก7เวลเฮ้ยใครมาอีก
ไงฉันไอรอนแมน
ไง
มีอะไรช่วยเปล่า
มีเสไงไอรอนแมนใครทักอีกวะ
ไง
ฉันต้องการผลน่ะฉันไม่รู้วิธีที่จะได้มันอ่ะเอาเฮ้ยคนนั้นมันหายไปแล้ว คนที่เราให้เวลถึง30 PVP
โอเค
ได้เวลาที่ไอรอนแมนจะไป PVP ใส่ของก่อนนะเฮ้ยเฮ้ยอะไรมานี่ดิ เฮ้ยยังไม่ถึงฝั่งเลย <laughs> รีบร้อนขนาดนั้นเลยเหรอเอานี่ไป เฮ้ยโดนด้วย ว้าว ผมไม่ได้เอา skill นี้ตื่น เอ้ยลืมใช้หอก ฮึบ <laughs> ไม่ชิน จ้วง ตุ้ม ตุ้มเฮ้ยเราได้ป่ะ ซ่า <laughs> แปลว่าอะไร เฮ้ยพุ่งมา เอา ตุ้ม ผมจะเก็บ skill V ของผลไฟไว้สวนหมัดก๊อตนะ เฮ้ย ดึงกลับมาปุ๊บจ้วงเข้าไป ปล่อยไฟไม่โดนหรอก เรานี่ไปกิน เฮ้ยบอลเกนจิ เฮ้ยอะไรวะดึงมาดิเฮ้ย ฮึบไปโดน เอามาโดนทำไมวะ <laughs> จะแตกจะแตก เอายังไม่ตายอีกเหรอ ระเบิด <laughs> พอยังเพื่อน
สวัสดี
ไง
ฉันไอรอนแมน
ฉันกำลังฟาร์มเวล ID ที่2น่ะ
โอเค สวัสดี
ง่ายอีกครั้งไอรอนแมนเคยเจอแล้วเหรอ
มีอะไรให้ช่วยไหม
นายไปล่อมอนมาอยู่ตรงกลางได้ไหม
โอเค
เดี๋ยวนะนายอยู่ทะเลที่3เหรอ
ใช่
พี่ไม่ออก <laughs> damage มันเบาอ่ะขอบใจ อ้าวแค่นี้ขอบใจแล้วอ่ะ bye bye ฉันต้องไปนอนแล้วล่ะพรุ่งนี้ไปเรียนเอาเว้ย <laughs> รีบไปยังวะ
ลาก่อนนะ
ใคร add มาเต็มเลยน่ะ bye ไอรอนแมนอ้าวใครมา bye ด้วย เฮ้ย นาวเราเจอประเด็นละ
ฆ่าเขาทำไมอ่ะ
นั่นแน่
แกมันคนไม่ดีสินะเฮ้ยตุ้ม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 
<laughs> ไม่โดน ไปไหนเพื่อน
ตุ้ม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 
เฮ้ยโดนนิดนึง ปุ้ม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 โอ้โหแล้วมันอยู่ตรงน้ำไง เฮ้ย
สวัสดี
ทำไมมันกางแขนโอ้โอ้โอ้
มีอะไรให้ช่วยไหม
กระโดดอย่างเดียว <laughs> บราซิล
โอเค
คงจะคุยกันไม่รู้เรื่อง มีคนทิ้ง barrier ไว้ในประตูนะคือถ้าเป็นผู้เล่นบางคนที่ยังไม่ทำ quest เปิดประตูตรงนี้ก็ มันจะเข้ามาไม่ได้ไง มันก็เลยคิดว่าทิ้งแล้วแบบจะไม่มีใครเข้ามาได้ คิดจะเอามาซ่อนกันเหรอเฮ้ยผล barrier ก็อาจจะมีคนอยากได้ ใช่ไหม
นายต้องการนี่ไหม
อ้าวมันใช้อยู่แล้วนี่ว่า <laughs> นั่นมัน3 ครั้งแล้วที่ฉันได้ผลนั้นน่ะ นี่
โอ้โทษทีสวัสดี
โดนซ้อมไง
นายต้องการนี่ไหม
ตอบช้าโดนซ้อมนะ <laughs> ตอบช้าโดนซ้อม ซิมเอาไป อ๋อเขาบอกว่าชิมอยากชิม เอาอยากชิม เฮ้ยเราเจอผู้เล่นใหม่
สวัสดี
เอาไปไหน ไม่คุย
ไง
คนนี้น่าจะผู้เล่นใหม่ของจริง ไม่ตอบ กำลังแบบว่า ทำความรู้จักกับเกมนี้อยู่อะกำลังเรียนรู้
สวัสดี
I'm Iron Man สวัสดี
มีอะไรช่วยหรือเปล่า
อ้าวไหนผลฉันได้ไหมอ่ะ please เวลซักเท่าไหร่90
นายต้องเลเวล90
ทำไม skill เขาเบาจังวะ
ไปรับ quest เซ
เนาะรับ quest ยังเนี่ยยังไม่เวล90เลยเหมือนเขาอยากจะไปแล้วอ่ะ เฮ้ยมันไม่ตามที่เราตกลงกันไว้เบ บายเหรอ <laughs> ไปละ
นายจะไปไหน
จะไปไหนอ่ะ <laughs> จะกลับมาก่อนนี่เหรอ ทำไรเว้ยเฮ้ยเรือเอียงเอา ทำไมมันค้างงี้เหรอ ลองมั่ง เอาไม่เห็นได้เลยเอาทำไร นายต้องการอะไรกันแน่ อุ้ยเรือเอียงนี่ไง <laughs> เฮ้ย เอาอ๋อแล้วเราก็เอียงเรือได้ What เฮ้ยอย่างนี้ก็ปั่นอ๋อมีวิธีปั่นคนละ ทำงี้ เวียนหัวไปเพื่อน ทำไปทำไมวะเนี่ยเขาไปไหนอะเราก็จะแอบตามเขาไปนะ เขาสุ่มได้เหรอ เฮ้ยเขาอาจจะมีตังค์ยังไงพ่อนม ยังไงเฮ้ยมีตังค์ว่ะโอเคเราไม่ต้องสุ่มให้เขาละ เดี๋ยวหาเป้าหมายใหม่
สวัสดี
เฮ้ยท่านี้อีกแล้วท่าตำไง
ฉันไอรอนแมนมีอะไรให้ฉันช่วยไหม
ฉันกำลังทำกริส
กรีดอินดอร์
ไม่ฉันจะทำให้ดู ก็คือตำส้มตำนั่นแหละ โอเคฮะปล่อยเขาตำส้มตำไป
สวัสดี
ไง
มีอะไรช่วยไหม
เฮ้ยเอาแตงโมมาใส่หัว ถือว่าใส่แตงโมเป็นแบบแทนหมวกกันน็อกฉันต้องการผลน่ะโอเคเวลสัก85ไป
โอเคแต่
อะไร
นายต้องเลเวล85
จริงจัง
จริงจังเซ
โอเค
เอาแล้ว
ทำไมเดินอย่างนั้น อ๋อ slow เวล85 <laughs> จะไปไหนอะ วันนี้เราจะได้สุ่มผลให้ใครไม่ได้อะ นี่คนนี้น่าจะฟาร์มดี ฟาร์มเก่งครับฟาร์มเก่งแต่ดูทรงแล้วกลัวเขาหลุดจังวะ เฮ้ยไปไหน กระตุก อ๋อเอากล่องเอากล่อง เอากล่องอยู่นี่เพื่อน ไม่ใช่ละ อ๋อสรุปคืออ๋อเดินอ้อมเดินอ้อม <laughs> เพื่ออะไรวะเมื่อกี้เดินลัดมาตรงนี้ก็ได้นะ มาฟาร์มฟาร์มรีบฟาร์ม ก่อนที่นายจะหลุด เฮ้ยใครมา โอ้ แล้วผมยังไม่ได้ใส่ของอะไรเลยไงประเด็น มาไม่ให้ซุปให้เสียงเลยก็ได้เอาดิไปกิน ฉันกำลังช่วยคนฟาร์มอยู่ ตุ่ม ฮึบ ตุ่ม ไม่โดน เฮ้ยอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปเอ้าโดนได้ไง แตกไม่ขยับไปได้เลย ฮึบ เอานี่ไปเกณฑ์ไม่โดน เฮ้ยมันเปิดเผาเปิดด้วยดิเอ้า เปิดไม่ได้แล้ว ยัง เฮ้อ แป๊บหนึ่งนะนายเรากำลัง ทำสงคราม โคตรถึกเลยอ่ะเผาเงือกอ่ะ <laughs> เผาหมดแล้วว่ะ เผาเงือกมันถึกเกิน เผาเขาหมดยัง ยังไม่หมดดีกว่า ยา ตายแน่ เอื้อ <laughs> ยอมตายดีกว่าแล้วเขาเวล85ยังเนี่ยหรือว่าหลุดไปละ เฮ้ยเขายังอยู่ว่ะโทษทีนะนายเราปราบคนชั่วไปได้ มันมาทีเผลออ่ะ แล้วแถมเผาเงือกยังถึก เฮ้ย85แล้ว86
โอเครอนี่นะ
โอเค
เป็นไอรอนแมนเราจะได้ผลที่
เยี่ยมไปเลยเฮ้ยแต่มันก็เอาไว้ PVP มากกว่าไหมอะ
ฉันมาแล้วเจ้านม
แต่มันฟาร์มไม่ค่อยดีนะ
เอาไป อย่ากินเลย
ผลน้ำแข็งก็ดีอยู่ละ
โอเค bye
โอเค bye ทำไมห้ามกินน่ะ
มันไม่ดีสำหรับฟาร์มเวลนะไอ้หนู แต่นายจะลองก็ได้นะ มันเป็นผลของนายละ
โอเค
โอเค ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ไอรอนแมนด้วยล่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย